ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดอะคาช่องที่รวมเรื่องราวสุดเข้มข้นเกี่ยวกับโลกยานยนต์และยุทโธปกรณ์จากทั่วโลก และวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับนักล่าจากท้องฟ้าที่ปฏิบัติหน้าที่ปกป้องน่านฟ้าประเทศไทยมาอย่างยาวนาน นั่นก็คือ General Dynamics F-16A B Fighting Falcon รุ่น Block 15 ซึ่งยังคงประจำการอยู่ในกองทัพอากาศไทยในปี 2026 แม้จะมีอายุการใช้งานยาวนานแต่ก็ยังคงเป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีสมรรถนะสูง พร้อมลุยภารกิจต่างๆ ทั้งในภารกิจรบภารกิจลาดตระเวนและภารกิจป้องกันประเทศ General Dynamics F-16 Fighting Falcon หรือที่รู้จักกันในนาม Viper เป็นเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก โดยได้รับการออกแบบตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษ 1970 และเข้าประจำการในหลายประเทศทั่วโลก ซึ่งไทยก็เป็นหนึ่งในประเทศแรกๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีการจัดหา F-16 มาใช้งาน ในประเทศไทย F-16A B Block 15 ได้ถูกจัดหามาเข้าประจำการในช่วงกลางทศวรรษที่ 1980 ภายใต้โครงการพิสนาเรศวรโดยได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีและฝึกฝนนักบินจากประเทศสหรัฐอเมริกา โดยในระยะแรกนั้นเครื่องบินรุ่นนี้ถูกใช้ในภารกิจขับไล่และสกัดกั้นอากาศยานฝ่ายตรงข้าม และต่อมาก็เริ่มพัฒนาไปสู่บทบาทที่กว้างขึ้น ทั้งภารกิจโจมตีภาคพื้นดินการลาดตระเวนทางอากาศและการฝึกซ้อมรบผสมกับกองทัพพันธมิตร F-16A คือรุ่นที่นั่งเดี่ยวส่วน F-16B คือรุ่นที่นั่งคู่ซึ่งเหมาะสำหรับภารกิจฝึกบินโดยทั้งสองรุ่นมีความสามารถในการรบที่ใกล้เคียงกัน จุดเด่นของ F-16 Block 15 คือการพัฒนาครีบหางแนวตั้งให้สูงขึ้น มีพื้นผิวปีกที่ใหญ่กว่าเดิมและสามารถติดอาวุธและเซ็นเซอร์ได้มากขึ้น ถือเป็นเวอร์ชั่นที่ได้รับการปรับปรุงจากรุ่นแรกๆอย่างบล็อก 1 5 และ 10 อย่างชัดเจน ในด้านสมรรถนะ F-16A B Block 15 ใช้เครื่องยนต์ Pratt & Whitney F100 PW 200 ที่สามารถให้แรงขับถึง 23,830 ปอนด์ทำให้สามารถบินด้วยความเร็วสูงสุดถึง 2 มัคหรือประมาณ 2,400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีรัศมีปฏิบัติการประมาณ 550 กิโลเมตร โดยสามารถบินได้สูงสุดถึงระดับความสูงกว่า 50,000 ฟุต ระบบเรดาร์ที่ติดตั้งใน F-16 Block 15 คือ APG 66 ซึ่งเป็นเรดาร์ตรวจจับแบบพันโดปอเปลอที่สามารถตรวจจับเป้าหมายทางอากาศและภาคพื้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถทำงานได้ในทุกสภาพอากาศพร้อมระบบควบคุมการยิงและอาวุธที่เชื่อมโยงกับเรดาร์เพื่อให้การโจมตีมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น สำหรับอาวุธที่ F-16A B Block 15 สามารถติดตั้งได้นั้นมีความหลากหลาย ตั้งแต่ปืนใหญ่อากาศ M61 บูลกันขนาด 20 มิลลิเมตร ที่บรรจุได้กว่า 500 นัดและติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศเช่น AIM-9 Sidewinder AIM-7 Sparrow หรือแม้กระทั่ง AIM 120 AMRAAM นอกจากนี้ยังสามารถติดอาวุธโจมตีภาคพื้น เช่นระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ ระเบิดแบบคลัสเตอร์ และจรวดนำวิถี AGM 65 Maverick ได้ด้วย F-16A B Block 15 ที่ประจำการในกองทัพอากาศไทยส่วนใหญ่ประจำการอยู่ที่ฝูงบิน 102 ที่กองบิน 1 นครราชสีมา และฝูงบิน 103 ที่กองบิน 1 เช่นกัน โดยทำหน้าที่ทั้งในภารกิจสกัดกั้น การฝึกซ้อมรบ และการแสดงแสนยานุภาพในโอกาสต่างๆ เช่นงานวันเด็กแห่งชาติ หรือการซ้อมรบผสมกับกองทัพต่างชาติอย่างคอบราโก แม้ว่าเครื่องบินรุ่นนี้จะเริ่มล้าสมัยเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ๆอย่าง F-16V Gripen หรือแม้กระทั่ง F-35 แต่ด้วยการดูแลและซ่อมบำรุงอย่างต่อเนื่องจากฝีมือของช่างอากาศไทย ทำให้ F-16A B Block 15 ยังสามารถทำภารกิจได้อย่างเต็มความสามารถ นอกจากนี้กองทัพอากาศยังได้มีการอัปเกรดระบบเอวิโอนิก ระบบการสื่อสาร ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์รวมถึงโครงสร้างบางส่วนเพื่อยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานขึ้น ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาได้มีการพูดถึงการปลดประจำการ F-16A B Block 15 อยู่บ่อยครั้งแต่เนื่องจากข้อจำกัดทางงบประมาณ และความต้องการในภารกิจที่ยังคงมีอยู่ การปลดประจำการเครื่องเหล่านี้จึงยังไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในเร็ววัน โดยในปี 2026 F-16A B Block 15 ยังถือว่าเป็นกำลังหลักในหลายภารกิจที่ต้องใช้ความคล่องตัวและความเร็วสูงในการตอบสนอง สำหรับอนาคตของเครื่องบินรุ่นนี้ อาจมีการทยอยปลดประจำการในช่วงปลายทศวรรษ 2020S หรือต้นทศวรรษ 2030S และแทนที่ด้วยเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่อย่าง F-16V หรือ F-35 หากมีงบประมาณเพียงพอ หรือแม้กระทั่งการขยายฝูงบิน JAS39 Gripen ที่ปัจจุบันประจำการอยู่ที่กองบิน 7 สุราษฎร์ธานี ซึ่งถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ทันสมัยที่สุดของอาเซียน อย่างไรก็ตาม F-16A B Block 15 ก็ได้ฝากผลงานมากมายในหน้าประวัติศาสตร์ของกองทัพอากาศไทย ไม่ว่าจะเป็นภารกิจเฝ้าระวังชายแดน การสกัดกั้นเครื่องบินล่วงล้ำ ภารกิจสนับสนุนทางอากาศ และการแสดงแสนยานุภาพให้ประชาชนได้ชื่นชม ด้วยดีไซน์ที่ยังดูทันสมัยแม้เวลาจะล่วงเลยมากว่า 40 ปีบวกกับเสียงคำรามอันทรงพลังของเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังแห่งความมั่นใจ F-16A B Block 15 จึงยังคงเป็นที่รักของนักบินและเป็นสัญลักษณ์ของพลังทางอากาศไทยที่ไม่มีวันลืม ในมุมมองของนักบินเครื่องบิน F-16 มีข้อได้เปรียบในด้านการควบคุมที่ตอบสนองได้อย่างแม่นยำ น้ำหนักเบามีอัตราเร่งสูงและสามารถหมุนตัวหรือเลี้ยวในความเร็วสูงได้ดี ซึ่งเหมาะกับการรบในยุคปัจจุบันที่ต้องใช้ความเร็วและความคล่องตัวเป็นหลัก สำหรับผู้ที่ชื่นชอบเครื่องบินรบ F-16A B ถือเป็นเครื่องบินที่น่าจดจำมากที่สุดรุ่นหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของของสะสม โมเดลหรือการชมการบินแสดงแสนยานุภาพในโอกาสต่างๆ การได้เห็นเครื่องบินที่เคยปกป้องน่านฟ้าไทยมาเป็นเวลานานกว่า 3 ทศวรรษบินอยู่บนท้องฟ้าก็ถือเป็นภาพที่น่าประทับใจไม่รู้ลืม และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับ General Dynamics F-16A B Fighting Falcon Block 15 ที่ยังคงประจำการในประเทศไทยในปี 2026 แม้จะผ่านกาลเวลามายาวนานแต่ก็ยังคงเป็นเสาหลักในระบบป้องกันทางอากาศของไทย ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมวิดีโอนี้ หากคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องบินรบหรือยานยนต์ต่างๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเดอะคาเพื่อไม่พลาดเนื้อหาสุดเข้มข้นในตอนต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดี